ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ร่วมกับนายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอดิเรก อุ่นโอสถ นายอำเภอลาดบัวหลวง พร้อมชาวอำเภอลาดบัวหลวง และสำนักงานปปชกว่า สี่ร้อย คน ร่วมประกาศเจตนารมณ์อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอคุณธรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมธรรมาภิบาล เพื่อต่อต้านการทุจริตครับ โดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะเสนอแนะแนวทางให้กับหมู่บ้าน และองค์กรต่างๆของทุกตำบลในอำเภอลาดบัวหลวง เพื่อแก้ไขความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมให้แก่ประชาชน รวมถึงการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนคุณธรรมเป้าหมายได้แก่วินัยพอเพียงสุจริตจิตอาสาเดินหน้าสู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบครับ
Okay. Okay.